นั้นเลยนะครับ เอายังไงดีเงินรางวัลโอ้โหแอดเพิ่งเห็นสองแสนสี่หมื่นแล้ว ทุนห้าร้อยตอนนี้นะครับผมแตกมาสองแสนห้าแล้วครับผมไม้นี้เป็น super mega สองแสนห้านะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับเกม Destiny of Sun and Moon นะครับผมดวงตะวันและก็จันทรานั่นเองนะครับ วันนี้ทุนประมาณ ห้าร้อย บาทครับผม bet เราเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดี bet เริ่มต้นจัดไปสัก ยี่สิบ ก่อนแล้วกันนะครับผมจัดไปครับเปิด auto ด้วยวันนี้นะเปิดเทอร์โบไปเลยครับหมุนติ้วติ้วติ้วมาไม้แรกพระอาทิตย์ช็อตมาครับผมพระอาทิตย์ช็อตมาคูณ Q พระอาทิตย์เพิ่มอีกช็อตตอนนี้ฝั่งพระอาทิตย์นะคูณเจ็ดฝั่งพระอาทิตย์นำอยู่ครับผมพระอาทิตย์ช็อตไปคูณแปดแล้วฝั่งฝั่งดวงจันทร์ฝั่งดวงจันทร์มาไหมดวงจันทร์ยังไม่มาครับผมตอนนี้แค่คูณแปดนะ เกมนี้นะครับผมตัวคูณสามารถคูณได้ถึงสองฝั่งเลยนะครับผมคูณกันแบบเน้นๆเต็มคาราเบลไปเลยนะครับผมผัดกันช็อตนะพระอาทิตย์ช็อตมาครับผมพระอาทิตย์นำอยู่ที่คูณห้านะยังไงดี อ่าดวงจันทร์มาดวงจันทร์มาหนึ่งครับผมโอ้โหรวมกันเป็นคูณห้านะขออภัยได้เงินรางวัล super mega มาอีก หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาทนะครับผมจัดไปต่อทีครับต่อเนื่องครับหมุนไปติ้วปึ๊บปึ๊บดวงจันทร์ช็อตมาคูณห้าครับผมกล้องส่องทางไกลกล้องส่องทางไกลกล้องดูดาวกล้องดูดาวช็อตมาเพิ่มไหมรอบนี้ได้ก้อนโตมาอีกครับผมได้ก้อนโตมาอีกเท่าไหร่สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับนี่แค่ bet ยี่สิบนะสงสัยพอหมดอ่าหมุนฟรีนะครับเอ้ยพอหมด auto นะเราน่าจะต้องดัน bet เพิ่มผม K แตกมา Q มาไม่ Q ขาดตัวเดียวครับไม่เป็นไรตอนนี้ A มาครับผม A มา ช็อตกับดวงจันทร์โอเค K มาเพิ่มครับยังไงดีดวงจันทร์ช็อตมาเพิ่มครับดวงจันทร์ช็อตมาตอนนี้คูณแปดแล้วคูณแปดแล้วขอพระอาทิตย์พระอาทิตย์ยังไม่มาครับผมโอ้โหตอนนี้แต่ไม่เป็นไรครับได้คูณแปดมาแทนก็โอเคพอๆกันนะครับผมอีก super mega อีก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง บาทนะครับผมยังไงดีโอเคดวงจันทร์ช็อตมาอีกสองครับพระอาทิตย์อีกสองตอนนี้ฝั่งละสองกับสามครับพระอาทิตย์ช็อตเพิ่มขึ้นมาครับผมเป็นสามกับสี่คูณเจ็ดแล้วตอนนี้คูณทั้งหมดเจ็ดนะนับแยกฝั่งกันนะเพื่อนๆนะตอนนี้คูณทั้งหมดเป็นคูณเก้าแล้วครับตรงกลางดูตรงกลางแทนนะเพื่อนๆนะเอาฝั่งหนึ่งเป็นเก้าฝั่งหนึ่งเป็นสามเป็นสิบสองแล้วครับดูตรงกลางแทนยังไงดีช็อตเพิ่มไหมช็อตเพิ่มพระอาทิตย์ช็อตเพิ่มอีกสองเป็นห้าครับห้ากับเก้าแล้วยังไงดีเป็นหกกับเก้าครับโอ้โห ยังคูณต่อเนื่องนะยังคูณต่อเนื่องได้เงินรางวัลก้อนโตมาครับรอบนี้ได้เท่าไหร่รอบนี้น่าจะได้แบบโอ้โหทุ่มๆนะเพื่อนอีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง บาทครับผมได้ทุ่มๆแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเลย เรื่องแตกเนี่ยโอ้โหมาหมดแล้วอย่างที่บอกนะแอดต้องดัน bet ครับขยับ bet ไปเอาจากยี่สิบเนี่ยขยับไปสองร้อยเลยครับขยับไปสองร้อยดีกว่ามาไม้แรกดวงจันทร์ช็อตมาก่อนเลยคูณสองครับกับ Y ตรงกลางยังไงดีสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆเขียวๆโอเคแตกมาอีกนะครับผมเข็มทิศก็แตกนะเข็มทิศก็แตกมาเงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับเป็น mega ไม่เป็นแค่ก้อนโตนะ สี่พันสองร้อย บาทจะหมื่นแล้วเพื่อนๆจะหมื่นแล้วโหขอหนักๆกว่านี้ได้ป่ะขอหนักแบบหนักสุดยอดอะเอาแบบว่าที่สุดเลยอะเพื่อนเออ bet ละพันไปเลยดิกลัวอะไรนะครับผมสำหรับเว็บที่แอดมินเล่นแล้วมันแตกดีแบบนี้นะครับผมแอดมินก็ขึ้นไว้ให้ดูทางซ้ายบนของหน้าจอแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันได้มีโปรโมชั่นนะครับผมเป็นโบนัสตลอดวัน หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากหนึ่งร้อยรับเพิ่มอีกหนึ่งเท่าเป็นสองร้อยบาทฝากสองร้อยรับเพิ่มอีกหนึ่งเท่าของสองร้อยเป็นสี่ร้อยบาทนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากช่องจับปุย Channel ไว้ด้วยนะครับเว็บนี้เล่นได้เท่าไหร่ก็ถอนได้เท่านั้นนะครับผมไม่มีอั้นถอนไม่มีการล็อกยูทนะครับผมได้เท่าไหร่ถอนได้เท่านั้นเลยนะครับเอายังไงดีเงินรางวัลโอ้โหแอดเพิ่งเห็น สองแสนสี่หมื่น แล้ว ทุนห้าร้อยตอนนี้นะครับผมแตกมา สองแสนห้าหมื่น แล้วครับผมไม้นี้เป็น super mega สองแสนห้าหมื่น นะครับผมโอ้โห แตกแบบนี้แอดขอตัวไปถอนก่อนดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไว้ให้แอดมินด้วยนะครับ